อันนี้จะใส่น้ำ หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ โอเค แล้วก็ ใส่ตัว กรองกากนะคะ จากนั้นก็จะตวงกาแฟ โดสเราที่ใช้ประจำนะคะ ก็คือ สิบเก้าจุดห้า เหมือนเดิม ถามมีคนสงสัยใช่ไหมว่าเอ่ยทำไมทำกาแฟ ต้องใช้ตาชั่งด้วย คือถ้าเกิดเราทำขายใช่ไหมคะ มัน มาตรฐานนะทุกคนแบบ เราไม่อยากให้มีคนมาเรียกร้านเราว่ารสไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ไง อร่อยเหมือนเดิมทุกวันอย่างเงี้ย ก็เลยต้องใช้ตาชั่งนะ ถามว่ามันสำคัญไหม มันก็สำคัญ ก็ซื้อแบบพวก สามร้อย เจ็ดร้อย อย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าตัวเนี้ยที่ที่ใช้อยู่ก็ประมาณพันกว่าบาท ก็ใช้ดีนะ มีจับเวลาให้ด้วย นี่ของ Timemore นะคะ ที่ซื้อมา มีสองอันขาวกับดำ แต่ชอบใช้สีขาว เพราะว่าบาร์เราเป็นสีขาว ก็เลยแบบ อยากให้มันเข้ากันอะ วันนี้ตวงได้ยี่สิบก็ โอเคใช้ยี่สิบนะ ก็ กดกด โอเคค่ะ ได้แล้วประกอบรวมร่าง ไปต้มกันเถอะ ปิดตัวช่างเดี๋ยวแบตหมด <laughs> เปิดหม้อไว้ดูกาแฟไหล โอ้ย เมนูกาแฟน้ำส้มนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปตักน้ำแข็งกันค่ะ ก็เราจะตวงน้ำส้มนะคะ หนึ่งร้อยค่ะ เมนูนี้คือจะบอกเลยว่ามันทำง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็กาแฟค่ะ ก็ได้เรียบร้อยค่ะ กาแฟส้ม ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ถ้าอยากให้มันกิ๊บเก๋นะคะ ก็แต่งด้วยใบไทม์หรือว่าใบโรสแมรี่นะคะ อันนี้เราก็จะใส่ใบไทม์นะ หรืออยากจะเพิ่มความกิ๊บเก๋ไปอีกนะคะ ก็จะใส่ชิ้นส้มนะคะ นี่ นี่ก็จะเป็นส้มที่เราดองไว้เพื่อที่จะทำเมนูเครื่องดื่มสดชื่น แล้วก็เมนูกาแฟนะคะ ตักวางข้างบน อ่า เห็นไหม ก็กิ๊บเก๋เพิ่มมูลค่าให้เครื่องดื่มไปอีกนะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆค่ะ นี่ค่ะ กาแฟส้มค่ะ น่าดื่มไหมคะ <laughs> นี่นะคะ แค่มีวัตถุดิบเป็นน้ำส้ม กาแฟที่ต้มจากโมกาพอตนะคะ ก็จะได้เมนูกาแฟส้มแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ให้ดูใกล้ๆค่ะ
คำนวณต้นทุนกันค่ะ กาแฟ หก บาทนะคะ น้ำส้มขวดละ ห้าสิบเก้า บาท หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ ก็เฉลี่ยแล้วเราใช้ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็ตกอยู่ที่ หก บาทค่ะ แก้วฝาหล่อ สอง บาทนะคะ แล้วต้นทุนแรงงาน สี่ บาท และน้ำแข็ง หนึ่ง บาทค่ะ รวมต้นทุนกาแฟส้มนะคะ จะอยู่ที่ สิบเก้า บาทค่ะ